อ่ะ โอเคเราเริ่มกันเลยนะตอนนี้อยู่กันห้าสิบเจ็ดคน นะ คุณครู ปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอคุณครูนนทพักษ์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ เราอยู่กับคณิตศาสตร์ขึ้นเทอมสองแล้วนะเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะครับ คือเดี๋ยวเขียนหัวข้อใหญ่ก่อน มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องเศษส่วนนะครับเออหน่วยที่หน่วยแรกของเทอมสองนะหรือว่าเป็นหน่วยที่แปดนั่นเองนะครับ เศษ ส่วน เออเศษส่วนเราเรียนมาแล้วตั้งแต่ป .สาม เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เรื่องแรกสุดเลยนะที่วันนี้เราจะเรียนกันเราจะทบทวนเรื่องที่ป .สาม เรียนไปแล้วก่อนนะครับก็คือการอ่าน และ การเขียน เศษส่วนนะครับ โดยที่ครั้งแรกเราจะเอาเศษส่วนแบบธรรมดาก่อนนะง่ายๆเลย อ่ะ ถ้าพูดถึงเศษส่วนน่ะก็จะต้องมี เริ่มต้นด้วยรูปก่อนนะครับมาลองดู เอาง่ายๆก่อนเลยสักครู่ เห็นภาพเนาะปกตินะครับ
เห็นครับ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ คุณครูถามก่อนว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ถูกไหมคุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วน
สามส่วน
สามส่วนสามส่วนค่ะ
โอเคสามส่วนนะครับ อ่ะสามส่วนนะโอเค
สามส่วน
ต่อไป คุณครูจะ ระบายสี เอออย่างนี้ดูยากเอาใหม่อย่างนี้ดีกว่า สักครู่ นี่เอาแบบนี้เลย อ่ะ ทีนี้ตอนแรกเราเห็นแล้วว่าคุณครูแบ่ง เป็นสามส่วนใช่ไหมครับเสร็จแล้วครูระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนระบายไปกี่ส่วน
สองส่วนค่ะ
ระบายไปสองส่วนนะครับอ่ะ
ส่วน
ทีนี้เราจะเอา เออเออเออเปิดเพลงไม่ต้องเปิดเพลงได้ไหมตอบคำถามเนี่ย เออปิดเพลงก่อนนะ โอเค อ่ะทีนี้เราจะเอารูปนี้นะครับออกมาเขียนเป็นเศษส่วนกันนะ อ่ะสัญลักษณ์ของเศษส่วนนะครับก็จะมีตัวเลขสองตัวแล้วก็มี ขีดตรงกลางนะอ่ะการเขียนนะ มีขีดนะครับ อยู่ตรงบรรทัดตรงนี้นะ เสร็จแล้ว ทวนอีกครั้งหนึ่ง อันนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนนะ ทั้งหมดแบ่งเป็นกี่ส่วน ครูแบ่งตอนแรกเป็นกี่ส่วน
สามส่วน
สาม
สามส่วน
สามส่วนนะครับ
สามส่วน
เออ สามส่วน
ส่วน
เลขสามเราของเราจะอยู่ข้างล่าง แบบนี้นะครับ เออ อันนี้ทวนนะ เพราะว่าเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ครูระบายสีกี่ส่วนนะ
สองส่วนค่ะ
สองส่วนครับ
สองส่วนนะครับ ส่วนที่ระบายสี
สองส่วนครับสองส่วน
จะอยู่ข้างบน โอเคไหม
สองส่วนสาม
ทันไหม
ค่ะ
โอเค
ทันค่ะ
อ่า
ทันค่ะ
ทีนี้ ทั้งสองอันนี้นะครับ มันก็จะมีชื่อเรียกของมัน ตัวข้างบนที่เราระบายสีเนี่ย มันจะชื่อว่าเศษ
เศษเศษ
เออ ตัวข้างล่างที่เป็นจำนวนช่องทั้งหมดจะชื่อว่า
ส่วนครับ
ส่วน เออ
ส่วนครับ
เรื่องนี้มันก็เลยชื่อเรื่องว่า
ส่วน
ส่วน
เศษส่วนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาอ่านกัน
เออ
การอ่านนะ
เศษสองส่วนสาม
เออ เราก็อ่านตรงๆตามชื่อของมันเลยนะครับ อ่านจากเศษก่อน เศษ เศษเท่าไหร่
สองส่วนสาม
เศษสอง
เศษสองส่วน
แล้วก็
สองส่วน
สาม
สาม
สอง
ส่วน
ส่วนสามค่ะ
ส่วนสาม
ส่วนสาม
โอเค แค่นี้เอง การเขียนและการอ่านเศษส่วนจากภาพ มีใครสงสัยไหม เออ ง่ายมาก ตรงนี้ยังไม่มีเนาะ โอเค มาทีนี้มาลองดูให้พวกเราลองบ้างนะครับ สักครู่นะ อ่ะ ข้อนี้ อ่านว่าอะไร
เศษสองส่วนสี่ค่ะ ส่วนสี่ครับ
เศษสองส่วน
สองส่วนสี่
สี่ค่ะ
ส่วน
ครับ
อ่า
สองส่วน ค่ะ
เศษสองส่วนสี่
เศษ
สองส่วน
เศษ
ค่ะ
สี่
สอง
โอเค
ส่วนสี่
สอง ส่วน สี่ ถูกต้อง แล้วก็เวลาเรามาเขียนล่ะ เลขสองอยู่ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างบน
เลขสองอยู่ข้างบนค่ะ
ข้างบน
สองอยู่ข้างบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างก็คือเลข
สี่
โอเคนะครับ
ค่ะ
อุ้ย เรื่องนี้ง่ายเลยเนาะ เรื่องแรกนะครับ อ่านเขียนได้ เรียนไปแล้วถูกไหม ตอน ป.สาม นะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการทบทวนเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้นี่มีเนื้อหาสั้นๆแค่ประมาณนี้เอง มีใครยังอ่านไม่ได้อีกไหม เศษส่วนแบบนี้จากรูปภาพ มีไหม มีไหม
ไม่มี
เออ อ่านได้ทุกคนนะครับ
มีค่ะ ค่ะ
โอเค ทีนี้ คุณครูจะบอกว่า เศษส่วนพวกนี้นะ ปึ๊บ เศษส่วนที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้นะครับ มันชื่อว่าเศษส่วนแท้ เศษส่วนแท้
อันนี้เหมือนเค
เออ ดูนะ เศษส่วนแท้เป็นยังไง เศษส่วนแท้คือ เศษน้อยกว่าส่วน เออ พวกนี้จะเรียกว่าเศษส่วนแท้นะครับ เพราะว่าเศษน้อยกว่าส่วน ดูอันแรก สองน้อยกว่าสามไหม เศษน้อยกว่าส่วนไหม อันนี้ สองน้อยกว่าสามเปล่า เอาแล้ว สองน้อยกว่าสามไหม
น้อยค่ะ
เออ
น้อยกว่าค่ะ
สองมันน้อยกว่าสามนะครับ ถ้าข้างบนน้อยกว่าข้างล่าง มันก็จะกลายเป็นเศษส่วนแท้ โอเคไหม มันเป็นชื่อชนิดของมัน อันนี้ก็เหมือนกัน เศษน้อยกว่าส่วนไหม ข้อที่สอง ตัวอย่างที่สอง
น้อยกว่า
น้อยกว่าส่วน
น้อยกว่านะครับ เออ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เศษส่วนชนิดนี้เราก็จะเรียกมันว่าเศษส่วนแท้นะครับ
น้อยกว่าครับ
โอเคครับ
ครับ
ทีนี้เศษส่วนจะยังมีอีกสองชนิด นอกจากเศษส่วนแท้แล้วจะมีเศษเกิน
เอ็ดเดิน
กับจำนวนคละ
ฟ้า
อ่า เศษส่วนมีสามชนิดด้วยกันนะครับ เศษส่วนแท้ เศษเกิน จำนวนคละ แต่ว่าเศษเกินกับจำนวนคละ
จำ
เราจะมาเรียนกันต่อในวันพรุ่งนี้
นวน
เออวันนี้เจอกันครั้งแรกเอาเบาๆสบายๆก่อนทบทวนเรื่องที่แล้ว โอเคไหม
พระ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเจอกันกับ
ค่ะ
เศษส่วนอีกสองชนิดที่เหลือนะครับ เศษเกินกับจำนวนคละ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง โอเคไหม วันนี้เราเอาแค่
จำนวนเขาผมเรียนเลย
เขียน แล้วก็อ่านได้ เออ บางคนเรียนแล้วเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจอกัน เดี๋ยวครูจะมาขยายเศษส่วนกับจำนวน เอ้ย เศษเกินกับจำนวนคละเพิ่ม ตอนนี้รู้จักเศษส่วนแท้อย่างเดียวก่อน โอเคนะ แล้วก็
ครับ
อ่านได้เขียนได้นะครับ
ไม่มีการบ้านนะฮะครู
เดี๋ยวดูก่อนว่าเอากี่ร้อยหน้าดีกันบ้าง
ฮะ
เออ
โอ้โหเยอะจัง
เยอะไป
ฮะครูร้อยหน้าเลยเหรอ
เออ โอ้ยหยอกหยอกแหม
อ๋อนึกว่าร้อยหน้าเลย
เออ โอเค การบ้าน วันนี้เราขึ้นคณิตศาสตร์เล่มสองแล้วนะ
ค่ะ
อยู่กับตัวใครอ่ะ ใครไปหยิบคณิตศาสตร์เล่มสองมา เอาแบบฝึกหัดมา คณิตศาสตร์เล่มสองมันจะเป็น ไม่รู้มองเห็นเปล่า นี่ มันจะมีรูปเศษส่วนอยู่แบบนี้แบ่ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหนไปหามาสิเออโอเค เห็นแล้วเห็นของทุกคน เล่มแบบฝึกหัดจะเป็นสีส้มเยอะๆแบบนี้นะ เอออีกเล่มหนึ่งมันเป็นเล่มอ่านนะครับ อ่านเอาไว้อ่านเพิ่มเติมได้นะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดคุณครูให้ทำหน้า
หน้าหนึ่งกับสอง
หน้าหนึ่ง หนึ่งกับสองโอเคไหม
ได้ค่ะ
หน้าหนึ่งก็คือทำเหมือนที่คุณครูทำเลย ก็คือเขียนว่าเศษส่วนเขียนยังไงถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ให้อ่านเขียนคำอ่าน โอเคไหม แล้วก็หน้าสองคือทำกลับกัน เขาบอกเศษส่วนไปแล้วให้เราระบายสีแทน โอเคไหมครับ
ค่ะ
ได้นะครูเขียนไว้ให้ก่อน โอเค อ้าว
คุณครูเขาก็ตัดต่อภาพได้สวยอยู่นะนนท์นะ
หน้าหนึ่ง หน้าสอง การบ้านนะ
เมื่อวานผมทำก่อนไปแล้ว
เอาเหรอ โอเคไม่มีปัญหา
ระบายเป็นอีกหนึ่งหน้า
ทำก่อนได้ครับ แบบฝึกหัด เล่มสองแล้วนะ เออ อย่าทำผิดเล่มนะ
ระบาย
หน้า
แม่ดูดิ ผลของคนดี
หนึ่ง กับสอง
ผมทำเผื่อ ผมทำเผื่อพรุ่งนี้ไปเลย
โอเค อ่ะ เรียบร้อย มีใครมีอะไรสงสัยไหมครับ วันนี้เจอกันประมาณสิบนาทีนะ ไม่ต้องเครียดนะครับ โอเค ตามนี้นะ อ่ะ
ครับ
มีอะไรสอบถามไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ครับ
ไม่มีนะ โอเคครับ
ไม่
มา stop share แล้วนะ การบ้านหน้าหนึ่งหน้าสองนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค ไป